สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้อลิสจะมาเปิดไพ่นะเกี่ยวกับดาวศุกร์นะคะ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งมหาอุดนะคะ เป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดนะ เป็นตำแหน่งเกี่ยวกับอำนาจวาสนาบารมีค่ะ มีเกียรติมีเกียรติยศมีชื่อเสียงเงินทองนะคะ มีคนนับหน้าถือตาก็ได้นะ หรือว่าความมั่นคงในชีวิตนะคะ อยู่ในเรือนปัตตนิเรือนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองของคุณมาดูกันนะคะว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตเมื่อดาวศุกร์นะคะเป็นมหาอุดค่ะ โอ้โห ลักษณะ energy ที่ขึ้นมานะคะเก้าถ้วยขึ้นมาใบแรกคือความสุขสมหวังนะคะ ส่วนใหญ่เป็นด้านความรักนะนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยชาวกันย์มีเรื่องที่จะต้องแบบให้มันต้องหยุมหัวกับคู่อยู่ตลอดนะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เวลาดาวศุกร์นะคะมาอยู่ในตำแหน่งมหาอุดแล้วเล็งลัคนาราศีคุณอยู่เนี่ยมันจะสบายใจมากยิ่งขึ้น หรือว่ากับคู่กับแฟนเนี่ย บางทีได้รับการอุปถัมภ์นะคะ ในเรื่องบางเรื่องได้เนี่ยมี Six of Pentacles นะคะขึ้นมาอีกคือได้รับการอุปถัมภ์นะคะ จะเป็นเรื่องการเงินการทองนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้ามีคำพูดที่จะต้องให้มีการผิดใจกันอยู่ตลอดเวลานะ บางทีช่วงนี้แฟนของคุณหรือว่าคู่ของคุณเองเนี่ยนะคะ จะมีการพูดดีทำตัวดีเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าคุณกำลังจะได้รับของขวัญของฝากในเรื่องบางเรื่องได้นะ ส่วนในด้านที่การงานนะคะเนี่ยถ้าใครนะคะที่ทำงานที่จะต้องติดต่อกับลูกค้าอยู่บ่อยๆนะคะ คุณอาจจะได้ลูกค้ามาแบบมา support มาเกื้อหนุนกันมาอุปถัมภ์กันได้นะ มี Six of Pentacles แล้วก็อัศวินถือเหรียญเนี่ยขึ้นมา การงานจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อยู่ดีๆมันจะไม่ได้นะนะคะ เพราะอะไรมันมีอัศวินขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องเหนื่อย มันจะต้องหนักก่อนนะคะ แต่ว่าเงินทองมันจะไหลตามมาด้วยเนี่ยอัศวินถือเหรียญขึ้นมาเลย โดยเฉพาะใครที่ทำงานอิสระ หรือว่างานที่จะต้องมีการเจรจาติดต่อกับลูกค้าอยู่บ่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ คุณจะได้รับเงินหรือว่าได้รับการอุปถัมภ์จากลูกค้า โอ้แล้วคิงถือเหรียญอ่ะขอโทษค่ะ คิงถือถ้วยนะคะ ก็ขึ้นมาด้วยนะคะ แฟนของคุณจะให้การอุปถัมภ์คุณในบางเรื่องเนี่ย จะเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ในสายงานของคุณนะคะ หรือว่าผู้มีอายุมากกว่านะ จะนำเรื่องดีๆ ข่าวดีๆ คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์อะไรสำคัญสำคัญก็ได้นะคะ เนี่ยมีอัศวินถือเหรียญขึ้นมา หรือว่ากำลังจะมีคนมาบอกกล่าว ลู่ทางช่องทางในการทำมาหากินให้กับคุณนะคะ โดยเฉพาะงานอิสระแบบนี้ได้นะคะ เพราะอัศวินถือเหรียญมันขึ้นมาค่ะ ดาวหมายเลขหกนะคะ ดาวศุกร์มาจากเรือนอะไรของชาวลัคนาราศีกันย์ เรามาดูกันนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ในเรือนลัคนาราศีตุลนะคะ ก็เป็นเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณ ตอนนี้เป็นอุดอยู่มหาอุดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อคู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยจะนำเงินนำทองมาให้ก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้เล็งชาวลัคนาราศีกันย์อยู่เลยนะคะ เล็งเวลาเล็งเนี่ยมันจะมีผลประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มาจากเรือนสุภะนะคะ เรือนชาวพฤษภ เรือนสุภะเนี่ยเกี่ยวข้องกับความสุขเนี่ยความสุขมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะเก้าถ้วยขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ King of Cups ขึ้นมา ความสมหวังจุดเปิดดวงชะตานะคะ การเดินทางไปต่างประเทศนะแบบนี้ได้หรือว่าการเรียนการศึกษาต่อเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยค่ะนะดาวศุกร์เป็นดาวนะคะที่เกี่ยวกับความสุขมีเสน่ห์นะกับเพศตรงข้ามมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม หรือว่าเพศเดียวกันมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ เป็นดาวเกี่ยวกับโชคลาภการเงินความรักความสัมพันธ์ค่ะ มีเทพวีนัสนะคะ เป็นเทพ ประจำดาวดวงนั้นโอ้แล้วความรักก็มานะคะสองถ้วยเนี่ยความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ยนะคะช่วงนี้โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะคะมีสองถ้วยขึ้นมาสำหรับคนที่โสดสนิทอยู่เลยนะคะคุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากยิ่งขึ้นอาจจะมีคนแวะเวียนเข้ามานะคะในช่วงสี่เดือนนี้ปกติเนี่ยดาวศุกร์มันจะอยู่ในเรือนเรือนนั้นเนี่ยนะคะลัคนาราศีนั้นเนี่ยจริงๆมันแค่ประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์เองนะแต่คราวนี้อยู่ลากยาวนะคะจนถึงวันที่สองมิถุนาเลยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะอาจจะมีคนแวะเวียนเข้ามาทำความรู้จักคุณได้นะเออลักษณะคนที่เข้ามามั่งไหมนะคะสองถ้วยขึ้นมาเก้าถ้วยขึ้นมาจะบอกเป็นพ่อม่ายได้นะคะเนี่ยหรือว่าเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีนะอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะหรือว่าหน้าที่การเงินเป็นคนอบอุ่นเป็นคนใจเย็นเนี่ยมีคิงถือถ้วยขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นผู้ให้เนี่ยเป็นคนใจดีค่ะมีเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์เพราะว่าอะไรมี Six of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยเห็นคนตกทุกข์ได้ยากเนี่ยก็จะชอบยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะมีคนเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจนะคะเหมือนอ่อนนอกแข็งในสองถ้วยขึ้นมานะคะเป็นไพ่ของการออกเดทการเรียนรู้จักนิสัยซึ่งกันและกัน มีไพ่ Three of Cups นะคะขึ้นมา Three of Cups เนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับการได้พบ connection ใหม่ๆเพื่อนใหม่แฟนใหม่เวลาไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะเหมือนคนรอบๆตัวคุณตอนนี้นะถ้ามีเรื่องที่จะต้องให้ผิดใจอะไรกันอยู่นะคะเหมือนมันจะกลับมาเคลียร์กลับปรับความเข้าใจนะคะจะเป็นคู่แฟนก็ได้หรือว่าจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะหรือว่าคุณน่ะมีเกณฑ์จะได้ connection ใหม่ๆจากเพื่อนสนิทของตัวเองนะคะจากเพื่อนร่วมงานลูกค้าใหม่ๆอย่างเงี้ยหาลูกค้ารายใหม่ๆลูกค้ารายใหญ่รายสำคัญนะคะสำหรับคนที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยคุณอาจจะได้มีเกณฑ์พบเจอจากเพื่อนของตัวเองแนะนำนะคะหรือว่าถ้าจะเป็นคนรักนะเออคือเข้ามาแบบเพื่อนก่อนก็ได้นะศึกษานิสัยใจคอกันนะคะเพราะมีสองถ้วยแล้วก็สามถ้วยเนี่ยขึ้นมาติดกันเลยหรือว่าเพื่อนของคุณเนี่ยแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักได้ช่วงนี้คุณจะมีความสุขด้วยตัวของตัวเองนะคะหรือว่าคุณได้พบเจอเพื่อนที่เข้าใจนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้ก็ได้เนี่ยสามถ้วยนะคะขึ้นมาอาจจะมีเกณฑ์การเข้าสังคมมากยิ่งขึ้นแล้วยิ่งดาวศุกร์นะคะเป็นดาวเกี่ยวกับการเข้าสังคมนะคะ มีไพ่สี่เหรียญนะคะขึ้นมาไพ่สี่เหรียญเนี่ยมันคือการมีเงินเก็บเงินออมที่มากขึ้นหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างฐานะความมั่นคงในครอบครัวหรือว่าตัวของตัวคุณเองก็ได้นะคะมีไพ่อัศวินเนี่ยถือเหรียญขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ชาวกันคนไหนเนี่ย ที่ต้องการทำอะไรเป็นของเราเองอลิสไม่ได้พูดถึงแบบโอ้คุณจะต้องเปิดบริษัทเป็นแบบสิบล้านร้อยล้านแบบนั้นนะแต่หมายความว่าคุณมีงานประจำของคุณอยู่คุณต้องการหารายได้อะไรพิเศษเพิ่มนะคะคุณอาจจะใช้ความสามารถของตัวเองแบบนี้นะคะเนี่ยแล้วคุณอะมีเงินเก็บมีรายได้เพิ่มเติมจากที่คุณทำงานประจำอยู่ทุกวันก็ได้ค่ะหรือว่าบางทีเนี่ยลูกค้านะคะวิ่งพุ่งเข้าใส่คุณแบบฟลุกๆเลยแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะแล้วคุณมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้นเนี่ยไพ่สี่เหรียญนะคะขึ้นมาเพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากนะคะโอ้แล้วมีไพ่สิบถ้วยนะคะขึ้นมาคือความสุขสมหวังนะคะเนี่ยเวลาไพ่มันดีออกมาหมดอย่างนี้นะเชื่อไหมจะต้องมีคนมาคอมเมนต์ว่ามันไม่มีทางเป็นจริงหรอกนะคะไพ่ดีขนาดนี้นะคะแต่เวลาไพ่เปิดมาแย่ก็จะบอกว่า ไพ่อะเปิดมาไม่เคยดีเลยแย่ทุกครั้งอยากให้คิดบวกให้กับตัวเองนะไม่ได้อยู่กับความเพ้อฝันนะแต่เวลาคิดบวกนะคะเราพูดดีกับตัวเองร้อยครั้งนะมันดีกว่าพูดติดลบให้ตัวเองเป็นร้อยครั้งต่อวันเนอะนะคะมีไพ่นะคะสิบถ้วยขึ้นมามันคือความสุขสมหวังนะคะชีวิตของคุณเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องคู่ครองความรักความสัมพันธ์หรือว่าตัวคุณเองก็ได้นะนะคะเวลาสิบถ้วยมันขึ้นมาเนี่ย คือบางทีเนี่ยมันไม่ได้พลิกแบบโอ้โหวันนี้ทะเลาะกันบ้านแตกอีกวันนึงเนี่ยมันจะพลิกกลับหน้ามือเป็นหลังมือนะแต่ปัญหาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันจะค่อยๆหลุดไปทีละเปราะนะเหมือนแก้ไขปัญหานะคะร่วมกันก็ได้หรือว่าเวลามีสามถ้วยขึ้นมาเนี่ยเหมือนหันหน้าปรับความเข้าใจปรับจูนกันมากยิ่งขึ้นนะมีสองถ้วยขึ้นมาอีกเนี่ยมันคือการเห็นอกเห็นใจเนี่ยหกเหรียญนะคะมันก็ขึ้นมาด้วยเนี่ยหลายใบที่ขึ้นมาคิงถือถ้วยก็ขึ้นมานะคะเหมือนมีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นแล้วปัญหาที่มันสะสมเนี่ยมันจะค่อยๆนะคะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะนะมาดูใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่โลกขึ้นมาโอ้ไพ่ใบนี้นะคะมันคือความสุขในชีวิตนะเป็นหนึ่งในสามไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับยิปซีเนี่ยขึ้นมาเลยนะคะไพ่โลกเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศได้นะคะการไปเรียนไปศึกษาต่อตามคู่ตามแฟนหรือว่าการทำงานต่างประเทศถ้าสมมติใครกำลังรองานอยู่บริษัทข้ามชาติแบบเนี้ยนะคะหรือว่างานที่จะต้องใช้ภาษาอื่นๆคอนแทคกับชาวต่างชาติเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเลยแล้วคิงถือถ้วยเนี่ยลักษณะเด่นนะคะส่วนใหญ่เนี่ยคือชาวต่างชาตินะนะคะส่วนใหญ่เขาบอกเป็นแนวเอเชียแหละแต่อลิสเห็นว่าโอเคต่างชาติก็คือชาติไหนศาสนาไหนได้หมดเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทองนะคะการอุปถัมภ์นะคะจากบุคคลเหล่านั้นนะหรือว่าเวลาไพ่ใบนี้มันขึ้นมานะมันคือความสุขในชีวิตนะคะจะเป็นชีวิตครอบครัวก็ได้หรือว่าตัวของตัวเองก็ได้ถ้าชาวกันได้ออกมา เป็นโสดนะคะ ช่วงที่ผ่านมามีการจากลากันเกิดขึ้นจะด้วยจากเป็นจากตายนะคะ หรือว่ามีการหย่าร้างกันเกิดขึ้นเนี่ย แล้วตอนนี้มีไพ่ของชาวสิงห์ขึ้นมานะคะ มาจากเรือนวินาศของคุณเนี่ย ไพ่ของชาวสิงห์นะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวสิงห์เป็นชาวประจำไพ่เนี่ย แล้วตอนนี้คุณโฟกัสเกี่ยวกับด้านการทำงานเป็นหลัก ไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับด้านความรัก เพราะเวลาไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับด้านการทำงานมากกว่าความรักนะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวของตัวคุณเองนะคะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่มันถูกที่ถูกทางเสมอเนี่ยนะคะ มีไพ่สิบถ้วยเนี่ยมันขึ้นมาด้วยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอในช่วงนี้ไหม คุณมีโอกาสสำหรับคนที่โสดสนิทอยู่นะ เพราะมันมีไพ่เนี่ยสองถ้วยกับสามถ้วยนะคะ คือไพ่ของการเรียนรู้จักนิสัยใจคอซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยสบายใจ เพราะลักษณะ energy ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ไพ่โลกนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วย มีไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรได้นะ อืมนะคะ ขึ้นมาสองใบสามใบด้วยซ้ำนะคะ ไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรเด่นๆเนี่ยคือไพ่สามถ้วยกับไพ่โลกขึ้นมา ส่วนไพ่สิบถ้วยเนี่ยมันคือไพ่ของการขยายครอบครัวให้ใหญ่ขึ้น มีบุตรหลานบริวารนะคะ เพราะฉะนั้นชาวกันย์ ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยไม่ได้ต้องการมีบุตรในช่วงนี้ ไม่ได้พร้อมนะคะ ที่จะเป็นพ่อคนแม่คนเนี่ย เวลาดาวศุกร์มาอยู่ในตำแหน่งนั้นนะนะคะ ในตำแหน่งเรือนคู่ครองของคุณนะคะ คุณจะต้องระวังด้วยนะคะ เพราะมีไพ่ของการตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ยถึงสามใบเลยนะ วันนี้จบแล้วค่ะกับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ขอบคุณค่ะ